เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวชุด
เออ
ม่วงมัน
แซ่บบ่
มะม่วงปะ
ฮะ
ม่วงปะ
บักม่วง
ไอ้แม่มะม่วงปะ
ก็บักม่วงตัวเปรี้ยวบ่
คือไม่ประกอบอะ กินไม่ประกอบอะ
บ่เปรี้ยวเลยเหรอ เข็ดฟัน
แต่แบบ รสประกอบอะ ได้ปะ
ลูกมันเล็กไง
บอรสชาติมันเหมือนมะกอกเลย กินมันคือมะกอกมากเลย
บักกอกที่ใส่เลย บักม่วงเปรี้ยวปิด เธอกินเหมือนเคี้ยวขนมชิ้นหนึ่งเลยนะ
ทำไม
เธอไม่เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวไหม
แต่ก็กิน
เออแต่มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเลย
อร่อยไหม ใครทำให้
อร่อย ค่อยทำเอง
หยีเหรอ กินคนเดียวใช่ไหมไม่แบ่งป้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เจริญพร